It was a setup.
มันเป็นการจัด ฉาก
They knew we were coming.
มันรู้ว่าเรากำลังจะไป
Bastard Dragovich.
ไอ้บักสัตว์ดาโกวิสคนรัสเซียเหรอ
Yeah,
ใช่
he was behind everything.
มันนี่แหละอยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลย
Russia.
แล้วไอ้ดักโกวิ สมันพานายไปที่ไหน
A labor camp.
ที่รัสเซีย
Oh, a hellhole.
เป็นแคมป์แรงงาน
Called Vorkuta.
เป็นหลุมนรกเลย เราเรียกว่าโวคูต้าพระเจ้าช่วย พวกมันทำอะไรกับนาย เมสัน
What didn't they do?
พวกมันไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ แน่ใจ ถ้าใครเห็นตัวเลขนะครับ เมสันถูกล้างสมองนะ ทำไมคาสโตรถึงไม่ฆ่านาย ทำไมมันมอบนายให้กับดาร์กวิส
Castro and Dragovich were working together.
เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันร่วมมือกันยังไงล่ะ เออ ของกำนันก็ใช่
Right.
แล้วไอ้ดาร์กวิสมันพานายไปที่ไหน ที่โวคู ต้า
I had to fight.
จะต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด
Just to survive.
เกิดอะไรขึ้นที่โวคูต้าเมสัน
I was on my own.
ต้องพึ่งตัวเอง
Almost a year.
เกือบปีได้มั้ง คิดสิเมสัน พวกมันทำอะไรกับ นาย
I'd given up hope of ever getting out.
ฉันยอมแพ้เรื่องความหวังที่จะออกไปแล้ว
But Victor Reznov found a way.
แต่ว่าวิกเตอร์เลสนอฟนี่แหละเป็นคนหาทางให้กับฉัน เป็นแสงสว่างให้นะครับหมาป่าสีขาววิกเตอร์เลสนอฟพากย์เสียงโดยคุณแกรี่โอแมนนะครับ ผมพูดไว้ก่อน มึงแตกแน่กัน วิกเตอร์เลสนอฟเหรอ
My friend.
ก็เพื่อนสนิทอะเอื้อ มึงมาเนี่ย อูรา เฮ้ยเออมันจัดฉากนะครับ เฮ้ยมันเรื่องอะไรกันเนี่ย ต่อยเหมือนเด็กน้อยเลยว่ะเฮ้ยหลีกไป บอกมาเลยสิ มึงเรื่องอะไรกันเนี่ย โอ้ยไอ้โง่ มึงนี่ตลอดเลยนะเลสนอฟอูอาอูชิบหายละชิบหายละต้องฆ่ามันครับเดี๋ยวมันฆ่าเลสนอฟตาย มานี่เลยมึง เออซัดเข้าไปที่กามสลบไปซะ
Reznov.
เลสนอฟ เออ
Mason,
เมสัน ทุกๆการเดินทางมันจะเริ่มต้นด้วยทีละขั้นนะ
every journey begins with a single step.
นี่คือ ขั้นที่หนึ่ง ยึดกุญแจ และตอนนี้เราจะยึดวอคูต้าอุรา ขั้นตอนที่สองล่ะ โผล่จากความมืด สามล่ะ ผลเพลิง สี่ล่ะ ปล่อยสัตว์ร้าย ห้าล่ะ เด็ดปีกพวกเทวทูตหกล่ะ เสริมกำปั้นเหล็ก เจ็ดล่ะ โผล่จากนรก มันบวกกันอยู่ครับปล่อยไป ไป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  เอื้อ
Allow me to introduce
แนะนำคนให้รู้จักนะ นี่คือเซอร์เกโคเซน ปีศาจแห่งแมกกาดาน
Glad you're a friend, Sergei.
ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับนายนะเซอร์เก้ <laughs> อย่าไปเสี่ยงกับมันครับ เราคาดการณ์พฤติกรรมอะไรไม่ได้ คนนี่แหละน่ากลัวกว่าผีครับผมพูดเลย โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก frame rate ตก step ที่สองคืออะไร โอจากความมืดไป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  ปึ๊บเข้าไปแบบนี้อ่ะ กระตุกน้อยหน่อยเลสนอฟ เชื่อใจไออเมริกันนี่ได้เหรอ
With my life.
ด้วยชีวิตเลย
He and us are not so different.
เขาและเราไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ
We are all soldiers without an army,
เราทุกคนล้วนเป็นทหาร ที่ไม่ได้สังกัดกองทัพ
betrayed, forgotten,
ที่ถูกทรยศถูกลืม
abandoned.
ถูกทอดทิ้ง
In Vorkuta,
แต่ว่าในวอ คูต้า
we are all brothers.
เราเป็นพี่น้องกันและกันนะ ก็จริงครับ ติดคุกไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ใดๆทั้งนั้น เอื้อ โหดมากครับฉากนี้เอื้อ เฮ้ย ขอนะเพื่อน บรรจุใหม่ไป
Reznov, your men must know this is suicide.
เอสนอฟ คนของนายรู้ใช่ไหมว่านี่คือการฆ่าตัวตาย
Victory cannot be achieved without sacrifice, Mason.
ชัยชนะ มันจะไม่ได้มาด้วย ด้วยการเสียสละหรอกนะเมสัน
We Russians know this better than anyone.
เราเป็นชาวรัสเซียย่อมรู้ดีกว่าใครเลย
Prepare yourself, men!
ทุกท่านโปรดเตรียมตัวไปไปไป ออกไปตายครับเอื้อเอื้อเหอะ
Mason!
เมสัน
Over here!
มาทางนี้เฮ้ยยิงแม่งก่อน ไป ปึ๊บ หอคอยนั่นมันจะฉีกเราเป็นชิ้นเลย มีศรัทธาหน่อยสหาย ไป ตามหลังนี้ไปนะครับ มันยิงไม่ทะลุ ด้านขวา โอ้มันทำไมจ๊ะล่วงไปเดียสองตัวสองตัว ตาย เข้าขั้วหัวใจทับตายเข้าคอ ด้านซ้าย ถ้าไม่มีที่กำบังเนี่ยคือถูกยิงแน่นอนครับ รอรอรอ ด้านขวา เฮ้ยด้านขวาล่วงไปดิ ตีมันทำไม เฮ้ย ระวังครับระวัง ถ้าข้ามวอคูต้าไปได้สหายพวกเราจะลุกฮือขึ้นมาในส่วนที่เหลือ นั่นแหละสหาย ด้านซ้ายด้านซ้ายเรา อาหกมันมีแมปในวอคูต้าด้วยนะ เดี๋ยวผมจะอ่าน dialogue ของเลสนอฟนะ ขั้นตอนที่สามคืออะไรฝนเพลิง ดูนี่ซะเมสารนี่คือขยะของพวกเราที่ใช้เป็นอาวุธ เต็มตัวครับ อูรา อูราอย่าได้สูญเสียศรัทธาสหาย อย่าได้สูญเสียมัน เตรียมแผนมาเป็นเดือนเลยนะเมสัน เราจะไม่หยุด เราจะไม่หยุดหายใจ และเราจะเป็นอิสระ หรือไม่ก็ตายไปพร้อมกับมัน จริงครับ เพราะว่าการที่เราจะเป็นอิสระเนี่ย ดีกว่าติดคุกเยอะ
This way!
อันนี้ เฮ้ย
Sergei!
เซอร์เก้
Break open the
พังคลังแสงนั่นซะ
Mason!
เมสัน
Climb the tower
ขึ้นไปบน หอคอย
and support the uprising in the south!
สนับสนุนการลุกลามทางทิศใต้ ไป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 
What about you, Reznov?
แล้วนายล่ะเลสนอฟ
To work!
ฉันมีแผนอยู่แล้ว
Every man to play his
เราต้องการคนทุกคนน่ะ ให้มาละเลงเว้ย สเต็ปที่สี่ปล่อยสัตว์ร้ายสินะ เดี๋ยวฉันจะตอบรับคนของฉันเอง พร้อมละเมสันมาเร็ว เราสหายผู้กล้าในวอคูต้าถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะลุกขึ้นมาต่อกรกับการกดขี่วันนี้เราจะแสดงให้เห็นว่าผู้ที่รักชาติที่แท้จริงแผ่นดินรัสเซียเป็นยังไงเราได้มอบเลือดของเราให้กับมาตุภูมิเราตอบรับการเรียกขานของมาตุภูมิโดยไร้ข้อกังขาใดๆเราได้มอบความไวยาวหัวใจของพวกเราวิญญาณของพวกเราที่จะปกป้องมาตุภูมิเคียงข้างของพี่น้องพวกเราได้ต่อสู้และต่อกรกับพวกเยอรมันของพวกฟาสซิสต์เราได้เคลือบคานที่เปื้อนเลือดโคลนดินทรายเพื่อให้ได้ชัยชนะของพวกเรามาโดยไม่มีเหรียญตาหรือชัยชนะใดๆที่ถูกต้อง ตอนนี้เราจะต่อสู้เพื่อความถูกต้องเพื่อการแก้แค้นหลังจากที่เบอร์ลินล่มสลายดูซิว่าผู้นำมาตอบแทนเรายังไงเรากลับไปโดยที่ไม่ได้รับการต้อนรับแบบปิติยินดีความสงสัยและการกดขี่ข่มเหงนั้นวันนี้เราได้เบิกเนตรให้กับผู้นำของเราดูเลยว่าตอนนี้เราแปดเปื้อนให้กับพวกตะวันตกโดยระบบทุนนิยมเราห่างจากคนที่เรารักและที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่แย่ที่สุดหนังเราอยู่ที่นี่โดยที่ไม่มีการปล่อยด้วยและความเป็นธรรมเราอยู่ในเมืองของดาโกวิสและหนังของเราออกไปจากกระดูกเรื่อยๆเราได้เฝ้ามองสหายของพวกเราตายและล้มป่วยอย่างช้าๆเราอดอยากเราหิวโหยแต่ว่าเราจะไม่แหลกสลายเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะส่งสารให้กับผู้นำของพวกเราที่มันช่อฉนและกดขี่พวกเราวันนี้แหละสหายวอคูต้าเอามันซะอูรา ขออภัยนะครับน้ำลายไหลเมื่อกี้ ทางนี้ ติดอาวุธเลยซะสหาย กำลังเสริมกำลังมาเร็วๆนี้ ต้องไปที่ห้องคลังแสงหลัก จะเข้าไปสู่ step ที่ห้ายังไง เตรียมตัวซะ ยิงล็อกเลยเมสัน ตามไป เราต้องถล่มที่นี่ให้ราบคาบไป แค่นี้แหละครับ ผมแปลเท่าที่แปลได้นะ ยิงเลยข้างบนข้างบนใจเย็นๆสู้มันซะ ตาย ค่อยๆนะครับค่อยๆ ระวังระเบิด มันถือระเบิดอยู่ แล้วเล็งกำแพงด้วยเลือดของพวกมันซะ ค่อยๆดันครับ อุ้ยโอ้ยกระสุนก็จะหมดที่ผายละ โอ้ย วางไอ้พวกสัตว์ร้ายพวกนี้ซะโอ้แรงอยู่นะ เมื่อกี้คำพูดเมื่อกี้แรงอยู่นะ มันจุดเร็วมันจุดเร็วมันจุดเร็ว พอมาถึงแล้วดีมาก มันดียังไงเนี่ย ก็คือสิ่งที่พวกเราต้องการต่างหากล่ะ step ที่ห้า เด็ดปีกพวกเทวทูตเว้ยเร็วหน่อยเมสันรู้ละรู้ละ ไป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  ภาคหกก็มีนะครับ map นี้โวคูต้า แต่นี่คือภาคแรกนะ ใจเย็นๆร่วงไปซะ เออ ร่วงไปเดีย ตาย ปึ๊บ อะไรจ้าร่วงไปเดีย มาเร็วทางนี้ ไปไปข้างบน แอลชูหมวกมา หวังว่าคง work ว่ะเอสันหยิบฉมวก ยิงแม่งโลดเออ อูราเอาเอาล่วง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  โอ้มเรียบร้อยครับ ไป ฮ่าฮ่าฮ่ารู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงอ่ะ อูรา แหกคุกนรกครับ part นี้ผมตั้งชื่อ part นี้เลย แหกคุกเพิกนาย อ้อมไปอ้อมไป เฮ้ย มันอยู่หลังที่กันบังว่ะตายซะพวกมึงอะ อย่าได้กลัว ฮึบ ดันไปข้างหน้า รู้แล้วรู้แล้ว ขึ้นบันไดไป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  ไม่จับเป็นเว้ย ได้ยินเขาแล้วนะสหาย ตายหมดนะครับ ไม่มีการจับเป็น No one take prisoner ข้างบนอี มันพยายามล็อกดาวน์คลังแสง อยู่บนก่อนยิงต่อไปเรื่อยสหาย ยิงต่อไป เออ ยิงเคลียร์ทางนี่แหละสัตว์ มันพยายามปิดประตู เฮ้ย เซอร์เก้เอาชิบหาย ลวงมาซะไม่ เมสันกากำลังเข้ามาเปิดประตูเร็ว เปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเปิดซี่เปิดซี่ เออ เปิดประตูแล้วครับลวงมาซะ ข้างบนข้างบนไปกันเถอะ ดาดฟ้าดาดฟ้าพวกมันกำลังมาดาดฟ้า โอ้ฆ่ามาให้หมดซะ เฮ้ยระเบิดแมว ล่วงไปดิ เฮ้ย เบสนอฟจะทำไงกับเซฟอ่ะ มีปัญหานิดเดียว เสริมกำปั้นเหล็กสินะ มาเร็วทางนี้ ลงไปซะ ไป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  ระวังครับระวัง ใจเย็นๆ กำลังเสริมกำลังเข้ามา เราไม่มีเวลาแล้วนะ พวกมันพยายามจะบิชชิ่งเข้ามาอย่าให้พวกมันเข้ามาสิ ฮ่าฮ่านี่แหละเครื่องตัดเหล็ก ของที่ต้องการเว้ย อุ้ยชิบหาย คุ้มกันฉันด้วย ตัดไป ยิงหัวนะครับบูลโดเซอร์ ระวังระวัง เอาหัวเรียบร้อย เคลียร์ทางให้ฉันด้วยนะเมสัน รู้อยู่ละ ล่วงมาเลย อันนั้นนะจ้าเอตัวเองล่วงไปซะฮ่าฮ่าฮ่า รีบไปดีกว่าครับ ผมเล่นตอนกลางคืนนะต้องเบาเสียงนิดนึง ตั้งใจยิงหน่อย concentrate <laughs> จำได้เลยครับอะไร the face the face concentrate <laughs> อันนี้ฉันด้วย ผมมาพังกำแพงเข้ามาแล้วถอยเร็วถอยเร็ว เปิดเซฟอยู่นี้เลย เกือบได้แล้วเว้ย ดึงให้หน่อย รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยลูกซองซองชิบหายละ โอ้ลูกซองซองบูลโดเซอร์ กันให้หน่อยเมสัน รู้แล้วรู้แล้ว ผมกันให้มึงอยู่นี่ไงไปชิบหายลูกซองซอง อีกทีนี้ก่อน ตั้งใจยิงหน่อยโอ้รู้อยู่เออนั่นแหละ เมสัน หยิบปืน minigun เร็ว รู้รู้รู้แล้วรู้แล้วชิบหายละ ชิบหายชิบหายชิบหาย เฮ้ย มานี่เลยมึง เสริมกำปั้นเหล็ก อะไรจ้ามึง มาเลยสัตว์เอ้ย ตายไส้เหี้ย เอ้ย ต้องค่อยยิง เดี๋ยวปืนมันร้อน เดดมาชีนเว้ยเฮ้ยระเบิดแมว ระเบิดไปซะ ขั้นตอนที่เจ็ดคืออะไรสหาย โอ้จากนรก ไอชิบหายปืนร้อนปืนร้อน เพื่อเกียรติยศเพื่อการแก้แค้นเพื่อแผ่นดินแม่ เออ เป็นรัสเซียนะครับ ข้างบนข้างบนข้างบน ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ปืนร้อนมา ถล่มที่นี่ซะสหาย คลายหมดคลายหมดครับคลายหมด โอ้ยเจ็บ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  เออ ปลดปล่อย ความเป็นทาส เฮ้ยเฮ้ย ตายซะ ไม่ต้องเมตตาพวกมัน เฮ้ย ไปไปไป พวกมันใช้แก๊สน้ำตา เมสัน ชิบหายแล้วแก๊สน้ำตา เอื้อ เยียแก๊สนะครับ เอื้อหายใจไม่ออก
They used tear gas.
พวกมันใช้แก๊สน้ำตา
Breathe.
ฉันหายใจไม่ออก แล้วเลสนอฟยังอยู่กับนายไหม
He never left me.
เขาไม่เคยทิ้งฉัน เออ
The door will not hold them forever.
ประตูเนี่ยมันตึงได้ไม่นาน หรอกเว้ยและก็ไม่มีเวลาแล้วด้วยนะ
We do not have much time. Within this shrine, to the hypocritical decadence
แต่ว่าถ้าเราจะออกไปมันจะต้องเต็มไปด้วยเครื่องของไฮดรอลิกของโวคุต้านี่แหละ
of Vorkuta's relics, lays the key
ที่ผู้นำทิ้งไว้ให้กับกุญแจของพวกเราไปสู่ขั้นตอนที่แปดเว้ย
to step eight. Freedom.
อิสรภาพ แหกคุกนรกเพื่ออิสรภาพ ไปเลย เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ย อ้ว เอ้ย ไปไกลส้นตีนไอ้สัตว์ เร็วหน่อยเมสารเร็วหน่อยเร็วหน่อย
That is the train!
นั่นนั่นไงรถไฟต้องรีบแล้วเมสัน ล่วงไปซะมึง ไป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 
They're not letting us go without a fight!
พวกมันจะไม่ปล่อยให้พวกเราต่อสู้หรอกนะเออลวงไปสิ เสียงพากย์โดยคุณแซมวอชิงตันนะครับพระเอกอวตารนะเมสันนะถ้าใครจำเสียงเขาได้ ทางนี้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยอุ้ย เอ้ยปืนกลปืนกลอย่าอย่า ปืนกล ขึ้นไปรถบรรทุกเร็ว เออนี่แหละ ว่าไงพี่ มึงลงมาเลย ล่วงไปซะ เออ พัง ขโมยขโมย การให้หน่อย อ๋อล่วง มอไซค์ ล่วงไปดี เอ้ย เยอะจังวะ อะไรเนี่ยยิงกูอยู่ยิงกูจังเลย รถไฟอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ทางแดงเฮ้ย เออ นั่นไง กดปุ่มไหน โดดเมสันโดด ไปเมสันไป ตานายแล้ว มาเร็วเลสนอฟขั้นตอนที่แปดอิสรภาพ นั่นสำหรับนายเมสัน ไม่ใช่สำหรับฉัน เลสนอฟ เลสนอฟนะครับ ก็แยกไปอีกทาง นั่นเป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหมที่นายเห็นวิกเตอร์เลสนอฟ ใช่ มันก็สักพักใหญ่ๆแล้วตัดจบก่อนนะ